สวัสดีครับนำเสนอเมนูผัดไข่ ใส่ผักบรอกโคลีกับเห็ดหอมครับพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกเอากระเทียมครับไปผัดเจียว ไอหอมได้ที่ก็ใส่ผักลงไปครับพี่น้องครับ เป็นเห็ดหอมกับบรอกโคลีกับ พริกหยวกแดงครับ นี่ครับผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ เครื่องปรุงนี้เราผสมมาแล้วครับมีน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวน้ำปลาผงชูรสน้ำตาลเล็กน้อยครับใส่ไข่ลงไปสองฟองครับพี่น้องครับ ผัดไข่ ให้เข้ากันกับผักครับ ผัดจนไข่แห้งครับพี่น้องครับแห้งได้ที่แล้วครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมครับ นี่ครับใส่ต้นหอมลงไปครับ หอมเชียวเลยครับสีสันน่าทานครับนี่ครับ ผัดให้แห้งครับพี่น้องครับ นี่ครับ เตรียมตักพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับนี่ครับ สีสันน่าทานครับ นี่ครับตักพร้อมเสิร์ฟครับ ผัดไข่ใส่ผักบรอกโคลี กับเห็ดหอมกับพริกหยวกแดงครับนี่ใส่ต้นหอมครับสีสันน่าทานครับ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆเพื่อสุขภาพนำเสนอเมนู เย็นนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับเพียงเก่งปังๆครับพี่น้องครับ